สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับช่อง YouTube THA Internews นะครับติดตามเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจน่าติดตามกัน วันที่ 28 มิถุนายน 2566 คุณเปลวสีเงินเขียนบทความลงเว็บไซต์หนังสือพิมพ์ไทยโพสต์ชื่อเรื่องว่าก้าวไกลในกับดักเพื่อไทย ก็ขออนุญาตคุณเปลวสีเงินนั้นหยิบยกบทความของท่านมาอ่านให้คุณผู้ชมคุณผู้ฟังได้ติดตามเรื่องราวที่น่าสนใจกันนะครับ รายละเอียดที่คุณเปลวสีเงินเขียนเอาไว้มีแบบนี้ครับบอกว่าภาษาหมากรุกมีอยู่คำก้าวพลาดตาเดียวแพ้ทั้งกระดานฉะนั้นต้องดูระหว่างก้าวไกลเพื่อไทยที่ต่างก็จะเอาตำแหน่งประธานสภาด้วยกันทั้งคู่ว่าสุดท้ายแล้วในการประชุม8พรรคนัดตัดเชือกวันนี้ 28 มิถุนายน 2566 ตกลงใครจะได้ไปเพื่อไทยขยับมาก่อนเมื่อวานที่ประชุมพรรคตกลงยืนสูตรเดิม 14+1 คือให้ก้าวไกล 14 เก้าอี้กับอีกบวก1คือตำแหน่งนายกเพื่อไทยมักน้อยขอแค่บวก1คือเก้าอี้ประธานสภาเท่านั้นพอเพื่อไทยเดินเกมแต้มนี้เท่านั้นแหละเซียนมุงไทยมุงฮือทั้งตลาดสมแล้วที่เป็นเสือในสังคมคนตาบอดและลังส้มอ่อนที่ประชุมพรรคเพื่อไทยมอบหมายให้คณะเจรจานำข้อเสนอสูตร 14+1 นี้ไปยื่นกับก้าวไกลวันนี้ พวกเราลองสมมุติเป็นคณะก้าวไกลและพิจารณาดูซิว่าแต้มเสือของเพื่อไทยแต้มส้มมือใหม่จะแก้ทางเซียนด้วยแต้มไหนกระทรวงทั้งหมดมี 19 กระทรวง 35 เก้าอี้รัฐมนตรีเพื่อไทยยกให้ตั้ง 14 กระทรวงแถมเก้าอี้นายกรัฐมนตรีคนที่ 30 อีกต่างหากโอ้มันช่างสีทองผ่องอำไพกระไรปานนั้นจริงไหมจริงไม่จริงก็ตามลุ้นกันสำหรับผมหมากตานี้ต้องชมเพื่อไทยนะว่าแต้มเหนือชั้นจริงๆก้าวไกลถึงไหวทันว่าเพื่อไทยเดินตานี้ตาต่อไปที่เพื่อไทยจะเดินคือตาไหนก็เหอะแต่มันเหมือนหมากตาบังคับไปแล้วก้าวไกลมี2ทางเลือกเท่านั้นตอนนี้อยากอยู่อย่างไร้เกียรติหรือยอมตายไว้ลายพ่อของส้มถ้ายอมตายก็ต้องไม่ยอมเป็นพรรคอันดับหนึ่งหน้าโง่ติดเบ็ด 14+1 เพราะต่างอ่านไตกันออกก้าวไกลก็รู้เหมือนที่เพื่อไทยรู้ว่าเก้าอี้นายกนั่นน่ะพิธาหวังแค่ 40% ก็ยังยากฉะนั้นถ้าปล่อยตำแหน่งประธานสภาไปให้เพื่อไทยก็เท่ากับว่าก้าวไกลจะไม่มีแต้มต่ออะไรอยู่ในมือเลยดังนั้นต้องไม่ยอมแตกเป็นแตกหักเป็นหักกับเพื่อไทยเมื่อไม่ได้เป็นแกนตั้งรัฐบาลไปเป็นฝ่ายค้านจูจีกับรวมไทยสร้างชาติก็ได้หรือก็ไปเล่นเกมที่ถนัดระดมส้มลงถนนเหนือจรดใต้วัดกันไปเลยระหว่างแดงกับส้มในสภาในถนนประชาชนจะเอาฝ่ายไหนเผามันไปเลยพี่น้องมีอะไรอะไรมานี่ผมนี่สไตล์ที่พี่เต้นเขาเคยเล่นได้ผลมาแล้วเลือกตั้งใหม่เอามันพักเดียว 300-400 ไปเลยตานี้แหละฟ้าสีทองผ่องอำไพก้าวไกลเป็นใหญ่ในแผ่นดินชนิดสิ้นเสี้ยนหนามแน่ๆนี่เป็นทางหนึ่งเป็นทางซื้อใจแฟนๆเพื่อยกเข่งเลือกตั้งคราวหน้าตามราคาคุยล่วงหน้ายังมีอีกทางเพื่ออยู่แบบด้านๆคือตอนนี้ทางเดินสู่ทำเนียบของก้าวไกลเหมือนเดินฝ่าทะเลทรายถ้าต้องการชีวิตรอดในร้อนแล้งแห้งน้ำก็มีทางเดียว I will make you an offer you can't refuse เคยดูหนัง Godfather ที่เจ้าพ่อพูดประโยคนี้ใช่ไหมล่ะฉะนั้นก็ยอมดื่มปัสสาวะที่เพื่อไทยยื่นให้แทนน้ำซะงั้นจากเจ้าอาวาสบวชใหม่ถอยร่นไปท้ายแถวแม่ชีบวชใหม่ยังดีกว่าไปเป็นอลัชชีในดงส้มร้างจริงไหมเอ้าจะเป็นแบบไหนก็ตามลุ้นกันก็ไม่แน่นะก้าวไกลอาจมีแต้มเซียนเหนือเซียนยันเพื่อไทยหน้าหงายกลับไปก็ได้อย่าไปตีราคาเจ้าพ่อ IO ต่ำเกินไปนักเมื่อวาน 27 มิถุนาพิธานำคณะสสก้าวไกลไปรายงานตัวที่สปายสภาสถานเห็นตอบนักข่าวว่ามั่นใจจะได้เสียงหนุนจากสวเพียงพอที่จะทำให้ได้เป็นนายกแถมยกการโหวตปี 62 มาเคลมว่าสวตามบรรทัดฐานที่สวทำไว้หากสภาล่างฝ่ายใดรวมได้เกิน 251 เสียงก็ไม่ต้องการฝืนมติของสภาล่างเพราะเป็นมติที่มาจากประชาชนดังนั้นจึงเชื่อว่าภาพรวม 250 สวจะเป็นไปตามหลักการและขอให้สวยืนหลักการดังกล่าวให้มั่นมากกว่ามองเรื่องตัวบุคคลว่าจะโหวตให้ผมหรือไม่หัวไวจริงนะพ่อฮาวัตปี 62 ทั้งพรรคพลังประชารัฐที่ส่งพลเอกประยุทธ์เข้าประกวดกับพรรคอนาคตใหม่ที่เพื่อไทยดันตู่ธนาธรเข้าประกวดแทนทั้งสองพรรคไม่มีนโยบายยกเลิกแก้ไขมาตรา 112 ไม่มีนโยบายเขียนรัฐธรรมนูญใหม่เอาหมวด 1 หมวด 2 ออกจากความมั่นคงไปอยู่ในเรื่องสิทธิมนุษยชนไม่มีเรื่องเลือกตั้งผู้ว่าทุกจังหวัดแทนการแต่งตั้งนำร่องสู่การแยกการปกครองและที่สำคัญทั้งสองคนไม่มีใครตกเป็นผู้ต้องหาคดีอาญารู้ว่าไม่มีสิทธิ์เลือกตั้งยังไปสมัครลงรับเลือกตั้งดังนั้นไม่มีเหตุเป็นเงื่อนไขสำคัญที่สวต้องพิจารณากลั่นกรองในการโหวตเป็นพิเศษเมื่อฝ่ายไหนรวมเสียงได้มากกว่าก็โหวตให้ฝ่ายนั้นได้แต่ครั้งนี้พิธายอมรับไหมว่าตัวเองแผลเวอะหวะทั้งตัวทั้งคดีอาญาที่กกต.กำลังดำเนินการทั้งเรื่องซุกหุ้นสื่อที่สำคัญสุดพรรคก้าวไกลมีนโยบายแก้ไขยกเลิกมาตรา 112 และมีพฤติกรรมต่างกรรมต่างวาระเป็นปฏิปักษ์ต่อการปกครองในระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขถึงขั้นแบ่งแยกแผ่นดินแล้วแบบนี้ถ้าสวคนไหนโหวตให้เป็นนายกนั่นก็เท่ากับว่าสวคนนั้นส่งเสริมสนับสนุนการคิดคดกบฏชาติและการกัดกร่อนสู่การล้มล้างสถาบันพระมหากษัตริย์ด้วยเหตุนั้นพิธาจะยกการโหวตปี 62 มาอ้างเป็นความถูกต้องตามครรลองการโหวตในปี 66 ไม่ได้หรอกหลัดคาตาแกนนำพรรคก้าวไกลประกาศจะเอาวันที่คณะราษฎรปล้นพระมหากษัตริย์เมื่อ 24 มิถุนายน 75 เอาวันที่ 20 มิถุนาเป็นวันชาติแทนวันที่ 5 ธันวาขนาดยังไม่ได้เป็นรัฐบาลพิธายังไม่ได้เป็นนายกยังขนาดนี้ถ้าได้เป็นทั้งชาติศาสตร์พระมหากษัตริย์มีหรือที่ก้าวไกลจะไม่กระทำย่ำยีจนปี้ปนมีนักข่าวถามหากแก้ไขมาตรา 112 ทำให้ไปไม่ถึงนายกวางแผนไว้อย่างไรพิธาบอกหากมีเป็นเรื่องน่ากังวลใจก็เพราะถือเป็นการนำเสียงของประชาชนมาปะทะกับสถาบันโดยตรงไม่เหมาะสมและอันตรายช้าๆช่างเดี่ยมเล่สักกระไรใครที่นำเสียงประชาชนไปปะทะกับสถาบันพิธาก็พิธาเองนั่นแหละถ้าประชาชนต้องการให้พิธาเป็นนายกเขาก็ต้องเลือกก้าวไกลแบบแลนสไลด์เข้าใจไหมไม่ใช่เอาแค่14ล้านเสียงมาเคลมเป็นฉันทามติคุณนั่นแหละเสี้ยมให้ประชาชนไปชนกับสถาบันเอาเท่านี้ก่อนจะรีบไปเชียร์7สาวมหัศจรรย์วอลเลย์บอลทีมไทยส่วนก้าวไกลไปไกลๆก่อนเลยนี่คือสิ่งที่คุณเปลวสีเงินเขียนเอาไว้นะครับแต่ว่าล่าสุดนั้นต้องบอกว่าพรรคก้าวไกลได้มีการยกเลิกการประชุม8พรรคไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับวันที่ 28 มิถุนายน 2566 หลังจากที่ทราบว่าเพื่อไทยนั้นจะยื่นข้อเสนอ 14+1 นั่นก็คือขอเก้าอี้ประธานสภานั่นเองนะครับนี่ก็เป็นอีกหนึ่งความเคลื่อนไหวที่น่าสนใจที่คุณเปลวสีเงินนั้นเรียบเรียงมาให้คุณผู้ชมนั้นได้รับชมรับฟังกันผมก็ขออนุญาตหยิบยกมาให้คุณผู้ชมนั้นได้ฟังกันนะครับใครอยากจะอ่านบทความของคุณเปลวสีเงินในทุกๆวันเข้าไปที่เว็บไซต์หนังสือพิมพ์ไทยโพสต์ .net นะครับก็จะได้อ่านบทความของคุณเปลวสีเงินตั้งแต่วันจันทร์ไปจนถึงวันเสาร์นะครับยกเว้นวันอาทิตย์วันเดียวที่คุณเปลวนั้นก็พักผ่อนครับ